Agreement ต้องมีเอ่อ MOU นี่แหละที่คุยกันว่าไม่เหมือนกันและจะคุยกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาระหว่างประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ การที่รักษาไว้ซึ่งความสงบระหว่างประเทศเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยใน MOU เนี้ย เปิดให้ทั้งสองประเทศได้คุยกัน เราจะมายกเลิก ถ้าถามว่ายกเลิกเราได้อะไรบ้าง ถ้าเรายกเลิกฝ่ายเดียวเราโดนฟ้องร้อง จากกัมพูชาแน่นอน
คือจากการ
นะคะซึ่งมันไม่มีประโยชน์
จากการแถลงวันนี้เนี่ยขออนุญาตนะคะท่านนายกอาจจะถูกมองว่า ท่านนายกเดินหน้าลุยต่อไม่ฟังเสียงคัดค้าน
อืมไม่จริงเลยค่ะ ไม่ฟังไม่ฟังเสียงขับคัดค้านไม่จริงเลย วันนี้นะคะที่มาในวันนี้เนี่ยทุกคนตกลงกันอย่างง่ายดายและเข้าใจตามหลัก concept เดียวกันเลยว่า อันนี้คือข้อตกลงข้อเจรจาระหว่างประเทศ ไม่เกี่ยวกับเรื่องเสียงคัดค้านนะคะ วันนี้ที่ออกมาพูดให้พี่น้องประชาชนฟัง เพื่อจะอธิบายให้เข้าใจว่า MOU หนึ่งไม่เกี่ยวกับเกาะกูด ไม่เคยรวมเกาะกูดเกาะกูดเป็นของเรา อันนี้ชัดเจนนะคะสอง MOU เป็นเรื่องของระหว่างสองประเทศ เมื่อจะต้องการยกเลิกต้องเป็นการตกลงระหว่างประเทศสามเรายังไม่ได้เสียเปรียบ ในเรื่องของการตกลงอันนี้เลยนะคะ มันเป็นการที่ว่าตั้งแต่นานมาแล้วเนี่ยมีการขีดเส้น เราจึงสร้าง MOU ขึ้นมา เพื่อเปิดโอกาสพื้นที่ให้ทั้งสองประเทศเจรจาและตกลงร่วมกันในผลประโยชน์ นะคะ แค่นี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาเรื่องของการเมืองมาทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยจะสั่นคลอนนะคะ เพราะฉะนั้นความเข้าใจต่างๆเนี่ยก็ทำความเข้าใจให้ให้ให้ตรงตามหลักนะคะแล้วมันมันก็คือแค่นี้เลยค่ะ
แสดงว่า